ครับโรคพาร์กินสันเป็นโรคความเสื่อมทางระบบประสาทที่ในปัจจุบันมีอัตราการเพิ่มขึ้นสูงที่สุดนะครับในกลุ่มโรคของโรคสมองเสื่อมทั้งหมดนะครับซึ่งในปัจจุบันคนทั่วไปเข้าใจว่าโรคพาร์กินสันเนี่ยมีอาการหลักในเรื่องของสั่นเคลื่อนไหวช้าเกร็งเดินลำบากซึ่งจริงถูกต้องนะครับแต่เราทราบว่าในปัจจุบันนี้โรคพาร์กินสันมีอาการหลากหลายมากกว่านี้แล้วในผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยจริงๆมีอาการเตือนหลายๆอาการก่อนที่เขาจะมีอาการสั่นหรือการเคลื่อนไหวที่ลำบากด้วยซึ่งสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะเน้นก็คือว่าในเรื่องของภาวะการนอนละเมอกลางดึกนะครับภาวะดมกลิ่นไม่ได้นะครับ อาการท้องผูกเรื้อรังอันนี้เป็น3อาการเตือนที่ค่อนข้างสำคัญในพาร์กินสันโดยเฉพาะถ้ามันเกิดร่วมกันในคนใดคนหนึ่งและเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเราอายุเพิ่มขึ้นบวกกับคนที่มีประวัติครอบครัวของพาร์กินสันในลักษณะนี้จะถือว่ามีความเสี่ยงของพาร์กินสันค่อนข้างเยอะ คราวนี้อาการเรื่องของอาการตอนกลางคืนบางครั้งสังเกตยากนะครับเพราะเรานอนเองเราอาจจะไม่รู้หรืออะไรต่างๆนะครับแต่หมออยากให้สังเกตอย่างนี้ว่าอาการเตือนที่สำคัญคือนอนละเมอกลางดึกนะครับร่วมกับอาการฝันที่รุนแรงนะครับนะคนทั่วไปเนี่ยอาจจะมีฝันบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับและส่วนใหญ่เนี่ยในช่วงที่เราฝันเนี่ยเราก็จะไม่ได้มีอาการขยับแข้งขยับขาหรือพูดออกมาเสียงดังๆแต่ถ้าเราสังเกตดูว่าในคนคนนั้นเนี่ยการฝันเป็นในลักษณะอาการฝันที่เรื่องของรุนแรงบางครั้งเป็นเรื่องถึงไม่น่าเชื่อเหมือนกับตัวเองไปผจญภัยหรืออะไรต่างๆตรงนี้ซึ่งดูเหมือนกับมันไม่ใช่เป็นความจริงนะครับบวกกับว่าพอเราฝันแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าบางครั้งสะดุ้งตื่นขึ้นมานะครับหรือว่าคนข้างๆนะบอกว่ามีการพูดทำไมถึงพูดออกมาเสียงดังๆบวกกับขยับมือขยับไม้หรือบางครั้งถ้าเราบอกไม่ได้เรานอนคนเดียวเราสังเกตดูว่าเราตื่นขึ้นมานี่ทำไมผ้าห่มมันมาอยู่ที่ อยู่ที่พื้นหมดเลยหรือบางคนละเมอถึงขั้นตกเตียงก็มีในลักษณะแบบนั้นเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดปกติแล้วนะครับแล้วก็อยากที่จะให้ ตื่นตัวไปพบแพทย์เพื่อตรวจเพิ่มเติมในลักษณะนี้ครับปัจจัยเสี่ยงสำคัญของพาร์กินสันคืออายุที่เพิ่มขึ้นนี้ปัจจัยเสี่ยงที่แน่นอนนะครับแล้วก็ประวัติทางด้านครอบครัวนะครับโดยเฉพาะว่าถ้ามีญาติสายตรงนะครับมีในเรื่องของพาร์กินสันนะครับแล้วก็มีในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับยาฆ่าแมลงยาปราบศัตรูพืชนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญแล้วก็การกระทบกระเทือนทางศีรษะอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานเช่นอาชีพบางอาชีพอย่างเช่นอาชีพที่เป็นนักมวยหรืออะไรต่างๆตรงนี้การป้องกันนะครับศีรษะหรือในระหว่างต่อยนี้มีความสำคัญอย่างมาก อายุโดยส่วนใหญ่คือ 60 ขึ้นไปนะครับแต่ประมาณ 10% จะเป็นคนอายุน้อยก็คือมีอาการก่อนอายุ 50 ปีนะครับแต่ในปัจจุบันเราพบจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอายุของผู้ป่วยนะครับส่วนหนึ่งก็น้อยลง อาหารมีความสำคัญมากๆนะครับอย่างที่เราคุยกันในงานประชุมเสวนาในวันนี้นะครับว่าถ้าเราอาหารที่สุขภาพนะครับมีส่วนช่วยในเรื่องของการป้องกันและชะลอโรคพาร์กินสันเราเน้น concept ในเรื่องของ การปรับนะครับอาหารที่เน้นในเรื่องของเมดิเตอร์เรเนียนมาเข้าสู่อาหารไทยวันนี้เป็นสิ่งที่เราพูดประชุมกันนะครับว่าเราจะปรับอาหารในส่วนนี้ได้ยังไงทำให้คนไทยทานอาหารที่มีสุขภาพเพิ่มขึ้น การป้องกันจะต้องต่อเนื่องนะครับสิ่งที่สำคัญและเป็นองค์รวมทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันและมีความต่อเนื่องมีความตื่นตัวนะครับและทำอย่างสม่ำเสมอดังนั้นเราเน้นในเรื่องของปรับวิถีชีวิตของเรานะครับว่าให้มีสุขภาพมากขึ้นเราเน้นว่าให้ทำได้ในชีวิตจริงดังนั้นการทานอาหารที่มีสุขภาพโดยคุยกันวันนี้นะครับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและการนอนที่มีสุขภาวะที่ดีนะครับทุกอย่างไม่มีใครที่ทำได้หมดในเวลาเดียวไม่มีใครทำได้ 100% ทั้งหมดนะครับทำได้บ้างดีกว่าไม่ทำเลยค่อยๆทำเพิ่มขึ้นก็ดีกว่าไม่ทำเลยนะครับเพราะฉะนั้นหมออยากเชิญชวนให้ทุกคนนะครับมีความตื่นตัวในการดูแลตัวเองในเรื่องของปรับวิถีสุขภาพในลักษณะนี้ ครับข้อมูลของโรคพาร์กินสันสำหรับผู้ที่สนใจนะครับในปัจจุบันครับมีหลายที่นะครับที่หนึ่งหมอจะแนะนำคือของศูนย์พาร์กินสันเราเองนะครับเรามีเว็บไซต์นะครับ www.chulapd.org ในนี้เรามีข้อมูลทั้งสำหรับผู้ป่วยผู้ดูแลแพทย์นะครับผมแล้วก็มีทางด้านโซเชียลมีเดียนะครับก็พาร์กินสันจุฬาแฟนเพจอันนี้ก็มีข้อมูลอยู่เยอะเช่นเดียวกันนะครับตรงนั้นจะมีทั้งข้อมูลหนังสือมีอะไรต่างๆให้เรานั่นแล้วจะมีเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ของศูนย์พาร์กินสันก็คือ 0811079999 นะครับแต่ในปัจจุบันนี้เรามีข้อมูลในเว็บไซต์ในโซเชียลมีเดียค่อนข้างมากพอสมควรอยากให้ลองไปศึกษาดูนะครับและถ้ามีคำถามเฉพาะอะไรก็เราทานยินดีที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับผม